สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราจะมา ทำละคร ไม่ใช่ทำละครไม่ใช่ทำละครนะทุกคนเราจะมาหาความลับกันกับน้องซานตี้ซานตี้หรือซานต้าก็ไม่รู้นะคนอย่าพูดเลยน้องนะคะมีชื่ออยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เรียกกว่าน้องชื่อองุ่นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน้ององุ่นกันเลยนะคะทุกคน น้ององุ่นแบบสวยมากนะทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวไปดู องุ่นองุ่นองุ่น องุ่นอะไรล่ะคะ โอเคเราองุ่น เราองุ่นเนาะ องุ่นมาแล้วองุ่นมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูน้ององุ่นแบบเต็มตัว ฉันเนี่ยชอบตัวฉันจริงๆเลยนี่เธอ ดูนั่นสิแต่งตัวอย่างกับวันคริสต์มาสน่ะ นั่นนะสิฉันว่านางน่าเป็นคนไทยนะ องุ่นมาแล้วค่ะมีอะไรให้รับใช้หรอคะ องุ่นหาความลับในเมืองนี้ให้หน่อย ได้ค่ะเอ๊ะดูเหมือนมี รถอะไรมารับเลย ให้เราขึ้นจริงๆเหรอ หรือยังไงไม่ขึ้น ไม่ขึ้นให้เราขับเหรอ ขับหน่อย โอเคเจ้าของล็อกเหรอไม่ล็อกไม่เป็นไร ขึ้นด้วย โอเคเดี๋ยวเราไป ดูบ้านกันเลยนะทุกคนดูนะ เราไม่เอาบ้านแบบนั้นเราไปที่เกาะบ้านเกาะนะทุกคนเอาบ้านเอ้ยไม่เอาบ้านปราสาทนะแบบนี้ แบบนี้แหละ สร้างเลย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเดี๋ยวเรารีบๆไปหน่อยดีกว่า ตกน้ำอีกว่าจะไปไวๆหน่อย โอเคไปตรงนี้นะทุกคนก็เห็นว่ามันมีประตูหลังบ้านอยู่ก็เข้าไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวสนามอย่าเพิ่งเล่นนะ ไม่ให้เล่นนะให้เข้ามาตรงบันไดนะทุกคน เข้าประตูปึ๊บ ตรงนี้หน่อย ปึ๊บขึ้นเลยทุกคนเห็นประตูบานหนึ่งไหมมันต้องใช้กุญแจนะซึ่งมันยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะพาสอนหากุญแจขึ้นมาตรงนี้นะ นี่แบบนี้ ทุกคนถ้าตรงนู้นมีบันไดนะ ทุกคนสามารถขึ้นแบบบันไดได้นะ นี่ ปึ๊บอ้าวติดติดติดโอ้ย แสบ นะตรงนี้ก็จะมีห้องนะทุกคน แนะนำให้เอาบ้านหลังนี้นะทุกคน ทุกคนเคยหาความลับในแมปนี้ไหมทุกคนนะคะ ทุกคนเคยเห็นยูทูบเบอร์ไหมที่ทำกับความลับเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ แต่เราไม่เคยเห็นเลยนะ อ่ะทุกคนถนัดไปทางไหนก็ได้ไปนะคะ เราถนัดทางไหนก็ได้ นี่เห็นกุญแจหยิบขึ้นมาเลย องุ่นได้กุญแจแล้วค่ะองุ่นต้องเอาไปเปิดแล้วสินะ ไปเลยจ้ะองุ่น องุ่นจะใช้ทางลัดนะ ทุกคนตามองุ่นมาดูนะ ทุกคนดูนี่สิ เดี๋ยวองุ่นจะลองเปิดนะ เย้องุ่นเข้ามาในนี้ได้แล้วองุ่นดีใจจังเลย มันสวย องุ่นลองขึ้นมาหมุนสิองุ่นอยากขึ้นสีขาว ดูท่านั่งองุ่นเสียก่อนสิทุกคน องุ่นชอบมากๆเลย นี่คือเพลงนะทุกคน เพลงนั่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา ก็คลิปนี้ก็แบบ จบแบบอันนี้นะทุกคน จบแบบ สวยๆจบแบบสวยๆองุ่นท่าเต้นสวยเปล่าสวยนะองุ่นพี่ไปแล้วล่ะ อ้าวอย่าเพิ่งไปสิทำหน้าปกคลิปกันดีกว่านะ ทำหน้าปกคลิป ได้ เดี๋ยวพี่จะทำเฮ้ยทุกคนเราเจอใครไม่รู้นะคะมันรออยู่บ้านเราเดี๋ยวเราเอาทาง เธอรอใคร เชี่ยเหรอ นี่ฉันหากุญแจได้แล้วนะเอาไหมเอาไหม ไม่ให้หรอก โอเคเดี๋ยวเราจะทำหน้าปกคลิป อะไรดี โอเคเดี๋ยวเราจะทำหน้าปกคลิปความลับกับผู้ชายคนนี้กันแล้วกัน ออกไปฉันจะทำอ้าว ตลอดเลย โอเคยืนแบบ เธอจะไม่มาลงมา จริงๆผู้ชาย โอเคมาเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบมุมกว้างๆนะทุกคน โอ๊ย จริงๆเลยโอเคบ๊ายบาย